ออร่ามาเต็ม เกรซ รับบทชาวสวน ลุยถึงแปลง แต่ถูกโฟกัสผิดจุดที่ชุดเก็บผัก เป็นอีกนางเอกสาวที่มากความสามารถจริงๆ สำหรับเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้า ที่นอกจากจะมีความสามารถเรื่องการแสดงแล้ว เสียงในการร้องเพลงก็ยังดีไม่แพ้กันอีกด้วย ล่าสุดสาวเกรซ กาญจน์เกล้าโพสต์คลิปลงไอจีรอบนี้นางเอกสาวสวมบทชาวสวน เก็บผักออร์แกนิกจากแปลงแบบสดๆด้วยตนเอง โดยเขียนแคปชั่นว่า รับบทชาวสวนหนึ่ง เก็บผักออร์แกนิกมาผัดกินกันค่ะ รักทุกสิ่งที่เป็นที่นี่ สอนให้เรารู้จักความเป็นเกษตรอินทรีย์ที่แท้ทรู แฮปปี้ บรรยากาศดีมาก และท้ายคลิปชี้ใบเปิดเพลงเข้ากับบรรยากาศเวอร์ แต่ทว่างานนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆ ต่างจะขอแอบโฟกัสผิดจุด เนื่องจากชุดชาวสวนที่สาวเกรซใส่อยู่นั้น ดูสะดุดตามาก โดยสาวเกรซ กาญจน์เกล้าลุยเก็บผักในชุดเดรสกระโปรงสีสันสดใส เรียกได้ว่าสวยน่ารักและออร่ามาเต็มจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ